สิบนาทีนะคะ ทำไมมันไหม้วะ
ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ลองใช้เลย
ไหม้อะไรวะ
ไม่น้ำมันหยดเปล่า
สวัสดีค่ะ แม่ค้าวิศวกรรมนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำปลาเผานะคะ ซึ่งวิธีการทำปลาเผานะคะ เราจะใช้ไมโครเวฟไม่ใช้เตาถ่านนะคะ ปกติที่ร้านจะใช้ไมโครเวฟในการอบปลานะคะ เพราะว่า ถ้าเราใช้ถ่านในการอบปลานะคะ ปกติร้านจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะคะ เราต้องก่อไฟแล้วเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะออเดอร์มาเวลาไหน เราก็ต้องก่อไฟเผาตลอดเวลาทำให้เกิดต้นทุนในการเผาถ่านเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะไปเผาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วก็เผาเอาไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่สดใหม่ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยนะคะ มันจะแห้งกระด้าง เราก็เลยต้องใช้วิธีการ ต่างๆ เพื่อให้เราสามารถทำปลาเผาที่สดใหม่ แล้วก็ได้รสชาติที่ไม่ได้แตกต่างจากที่เราเผาปกตินะคะ ซึ่งกี้ได้ทดลองใช้วิธีนี้แล้ว มันได้รสชาติที่ดีกว่าที่เราใช้เตาถ่านอีกนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนเนื้อฉ่ำนุ่มนุ่มแล้วก็ฟูกว่าที่เราใช้เตาถ่าน เพราะว่าเหมือนไมโครเวฟเขาจะกักความชื้นเอาไว้ในตัวปลาได้ดีกว่า เวลาเราเราเผาแบบเตาถ่าน ตอนแรกนะคะ เราก็จะซื้อปลามาจากตลาดนะคะ โดยให้เขานะคะ เอา อ่าเหมือนผ่าไส้แล้วก็เอาไส้ออกให้นะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องขอดเกล็ดไม่ต้องตัดปีกตัดหางอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เอาไปเผามันจะสวย แค่นี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ตามมาดูเลย ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาปลาออกมาล้างก่อนนะคะ ล้างเลือดเลือดออกให้หมด ต้องต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดตรงคีบออกแบบนี้ ตรงเนี้ยออก แล้วก็พวกนี้ออก เวลาที่เราทำอ่ะ มันจะ มีโอกาสที่จะทิ่มมือ แต่ว่าที่เราไม่ออกเพราะว่าเวลาที่เราเผาออกมา ปลาเขาจะเหมือนกลางกลางตัวสวยกว่า นี่ล้างออกให้หมดเลยนะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะยัดเข้าไปในท้องของปลา ตรงนี้ จะหักเลย ใส่เข้าไป ทำทุกตัวเลยนะ เอออันนี้เหมือนเมื่อกี้มันไม่มีใบ ไม่มีใบ แสงร้านสวยเวอร์ ร้อน กลัวลูกค้าสั่งของในไลน์แมนพูดกันได้อย่ามาสั่งกันเลยตอนนี้นะ
หนูว่าจะเป็นเพราะไฟมันสีเหลืองหรือเปล่า
ไป เป็นตัวสุดท้าย จะไม่ขึ้น เออสงสัยทุกคลิปเองต้องถ่ายให้พี่แล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่ามีคนมาถ่ายให้รู้สึกขึ้นกล้อง ก็ถ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ถุงแล้วเอาเข้าฟิตเอาไว้สาเหตุที่เราต้องฟิตนะคะปลาที่เราซื้อมาก็คือปลาที่ยังไม่ตาย ต้องเป็นปลาที่ยังไม่ตายเท่านั้นนะแล้วก็เราได้มาเสร็จปุ๊บเราต้องรีบทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเขาจะไม่สด เสร็จปุ๊บเราล้างใส่ไส้อะไรเรียบร้อยก็ให้เอาใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตเอาไว้นะคะ เพื่อจะรักษาความสดใหม่ถ้าเราเก็บได้แบบนี้คือสามารถเก็บได้ประมาณสองอาทิตย์เลยนะคะ จะเอาใส่ถุงนะคะแล้วก็เอาเข้าไปฟิตไว้ แต่เดี๋ยวเราจะเอาแยกออกมาตัวหนึ่ง สำหรับที่เราจะเผาให้ดูวันนี้ ปลาที่เหมาะขนาดที่เหมาะในการเผาด้วยไมโครเวฟนะคะ ก็จะต้องเป็นปลาที่ไซส์ที่ประมาณเจ็ดขีด แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง กิโล เพราะว่าถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็จะเข้าเตาได้ไม่พอดีนะคะ เนี่ยค่ะ เตาฟรีซของเอ๋หม้อเอ๋ตู้ฟรีซของเรา เราก็เอามาเก็บเลย เราก็เก็บไว้ ก็เก็บไว้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวตัวนี้เราจะเอาไปใส่ เกลือแล้วก็แป้งนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใช้เกลือกับแป้งผสมกันนะคะ แป้งเราจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ เพื่อให้เขามี ความเกาะติด ผสมลงไปในเกลือนะคะ หลังจากผสมแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาที่เรา คลุกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ พอกแป้งอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะ
ก็พอกแป้ง
เออก็พอกแป้งนั่นแหละ เวลาที่เราเอาแป้งมาทาบนตัวปลานะคะ ให้เราทาย้อน ทาย้อนแบบนี้นะคะ ทาย้อนเกล็ดปลานะ อย่าทาตามเกล็ด ตามเกล็ดปลานะ เพราะว่ามันจะเกาะไม่ดี ถ้าทาย้อนเกล็ดปลา มันจะเกาะดีกว่า เนี่ยเห็นไหมไอดิวเคยรู้ไหม ไม่เคยรู้
ไม่
พี่ไม่เคยบอก พี่ลืม เออ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเกาะไม่ค่อยสวย เนี่ยนะคะ มันก็จะเกาะดีกว่าเวลาที่เราทา ทาเกลือแบบตาม ตามเกล็ดปลา แต่ถ้าเราทาย้อนมา แบบนี้ มันก็จะเกาะได้ดีกว่า อย่างนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกัน ทาย้อนให้หมด แล้วก็จะได้ปลาที่มีเกลือคลุกสวย เสร็จแล้ว เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟเลย ก็ล้างมือก่อน มีผ้าแห้งไหมเดี๋ยวมีมีผ้าเดี๋ยวพี่นี่ มีผ้า หลังจากที่เราเอาปลาเข้าไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้ วางแบบนี้เลย เสร็จแล้วให้ปิดนะคะเราใช้ไมโครเวฟของซัมซุงนะคะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายเนาะแต่ว่าเราใช้ที่ร้านจริง เราก็เลย เอาอันนี้แหละมารีวิวให้ดู ปรับอุณหภูมิไปที่หกร้อยองศานะคะโดยปรับที่ถ้าเป็นเครื่องซัมซุงของรุ่นนี้นะก็จะเป็น ปรับไปที่ระบบผสมตัวนี้นะคะ หนึ่งครั้งปกติมันจะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะถ้าหมุนไปฝั่งซ้ายมันก็จะลดลงถ้าหมุนไปฝั่งขวามันก็จะเพิ่มขึ้น เป็นหกร้อยองศา ปรับไปที่หกร้อยองศานะคะก็คือความอุณหภูมิสูงสุดของเครื่องนี้ละ อ่ะเอาใหม่ เสร็จแล้วเรากดเริ่ม ปรับเวลาไปที่ สิบนาทีนะคะหลังจากสิบนาทีเราจะมากลับด้านปลา โอเค ปรับเวลาไปที่สิบนาทีหลังจากครบสิบนาทีปุ๊บเราจะมากลับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เขาได้รับความร้อนทั่วถึง ระหว่างที่เรารอปลาสุกนะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของกิ๊กเองก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากอย่างแรกนะคะเราใช้พริกขี้หนู แบบนี้นะคะพริกขี้หนูสวนแบบนี้นะคะ สีเขียว และส่วนใหญ่ก็เอาเป็นสีเขียวดีกว่า เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็น นี่เป็นอะไร อันนี้ใส่น้ำตาลลงไปนะคะน้ำตาลเราผสมกับผงชูรสเอาไว้แล้วนะนิดนึง อันนี้เราตวงไว้แล้ว กระเทียม กระเทียมเอาไว้ข้างบนบนหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติดร่องเวลาที่เราปั่น น้ำปลา แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าอันนี้ต้มสุกก่อน เสร็จแล้วก็ปิดฝาปั่นเลยค่ะ ลืมเสียบปลั๊ก
เล่นมุกกระเป๋า
เออแล้วก็ลืมใส่ไอ้นี่ด้วยเอ้ยลืมไป ปลั๊กเราถอดออกเราต้องย้ายเดี๋ยวเราย้ายแป๊บนึง ย้ายก่อน ย้ายมานี่ก็ได้ เปลี่ยน เปลี่ยนมุมนะคะ เพราะว่าเราลืมเสียบปลั๊ก มันมีสายปลั๊ก เสียงปลา เสียงปลาได้แล้วด้านหนึ่ง แล้วก็มีรากผักชี ที่เรายังไม่ได้ใส่เมื่อกี้ อันนี้รากผักชี แล้วหมุนให้เข้าล็อก โอเค เสร็จแล้ว นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่มะนาวเพิ่ม อันนี้ เราก็จะใส่มะนาวลงไป ข้าวเดียว แล้วก็เทใส่กระปุกแช่เย็น อันนี้เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ อุ้ยน่ากินมากเลย แซ่บเวอร์ แล้วก็ ผักชีต้นหอมนะคะ เราจะซอยใส่เวลาที่เราตักออกมาใช้ เพราะว่าถ้าเราเอาไปแช่เย็นอะผักมันจะช้ำ แล้วมันทำให้น้ำจิ้มไม่สวย เวลาเราขึ้นขึ้นโต๊ะ ใส่กระปุกปิดฝาแล้วก็เอาเข้าไปแช่เย็นไว้ได้ หนึ่งอาทิตย์ เสร็จละเดี๋ยวเราไป กลับด้านปลากัน มา ให้น้องมาล้าง อันนี้นะคะ อย่าให้มือเปียกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช็อต เพราะว่ามีเด็กที่ร้านบางคนนะคะ ชอบเอามือเปียกมาจับแล้วก็บอกว่าไฟดูด ทีนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราเวฟไปสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการกลับด้านปลา อันนี้มันจะกลับข้างในลำบาก เดี๋ยวเราเอากลับข้างนอก ที่กลัวถุงมือเหนียวมาก ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราเวฟไปด้านหนึ่งก่อน ทีนี้ด้วยความที่มันไม่ได้แช่ช่องฟิต ปกติถ้าแช่ฟิตแล้วปลาเขาแข็งทั้งตัว เราจะใช้เวลาในการอบไม่เท่ากันกับเวลาที่เป็นปลาสดๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะใช้เวลาน้อยกว่า แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวปลาด้วย ถ้าเป็นปลาที่เป็นปลาสดยังไม่ได้ฟิตนะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ รวมๆอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่เกินนี้แล้วแต่ขนาดตัวปลา อันนี้เราเราอบไปแล้วด้านหนึ่ง เขาค่อนข้างจะเริ่มสุกพอสมควรแล้ว อันนี้เราจะเวฟเพิ่มจับจับดูนะคะ เขาจะเริ่มนิ่ม อันนี้เราจะเวฟเพิ่มอีกแค่เจ็ดนาที ก็กลายเป็นสิบเจ็ดนาที แต่ถ้าเป็นปลาที่ฟิตนะคะ เราจะใช้เวลาด้านละสิบสามนาที เป็นอย่างน้อย ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีในการเวฟปลาที่เป็นปลาแข็งฟิต คือแข็งๆแบบนั้นไม่ต้องละลายนะคะ คือสามารถฟิตได้ สามารถอบได้เลย ก็คือเผา แบบที่เป็นน้ำแข็งได้เลย แล้วเราก็ปรับอุณหภูมิที่หกร้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เจ็ดนาที โอเค เสร็จแล้วเราก็รอให้ครบเจ็ดนาทีก็คือกินได้เลยค่ะ เย่ ได้มีดมาแล้ว ไม่นี่
เขาเรียกพี่พี่พี่
ตอนนี้ก็ครบ ตามเวลาแล้วนะคะ สิบเจ็ดนาที ตอนแรกเรา สิบนาทีนะ ฝั่งแรก แล้วก็มาฝั่งที่สองเราหมุนไปเจ็ดนาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง กินได้หรือเปล่า อันนี้วิธีนี้กิ๊กใช้ในการขายที่ร้านจริงเลยนะคะ แล้วก็ ตอนแรกที่เริ่มมาขายแบบนี้เพราะว่าไลน์แมนเขามีกำหนดเวลาในการ ทำอาหาร เราต้องทำอาหารให้ทันเวลาตามที่เราได้ระบุระบุเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้วิธีนี้มันก็จะทำไม่ทัน แล้วถ้าเราใช้ของที่ เหมือนเป็นทำทิ้งไว้ มันก็จะไม่อร่อย กิ๊กเลยทดลองมาจนได้วิธีนี้ ไม่ได้ ลองมา โอเค นี่แข็งโป๊กเลย เหมือนเราเผาจริงเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมากรีด เราจะมากรีดหนัง ให้ลูกค้า แบบนี้เลย โอ้ย แบบนี้นะคะ ดูสุก สุกทั่วถึงแน่นอน เดี๋ยวเราไปลองกินดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ซึ่งปกติที่ตั้งแต่กิ๊กได้วิธีนี้นะคะ คนที่บ้าน ก็จะไม่อยากกินปลาเผาร้านอื่นเลย ก็คืออยากจะกินของที่ร้านอย่างเดียว เพราะว่ารสชาติมันจะมีความฉ่ำมากกว่า เราไปซื้อตามของตลาดทั่วไป อย่างนี้เราจะชิมให้ดู แล้วเดี๋ยวให้ตากล้องชิมด้วย ซึ่งปกติตากล้องก็กินของที่ร้านอยู่แล้วนะคะ เรามาลองกินดู นี่ค่ะเนื้อปลา เนื้อฉ่ำๆฟูๆเด้งๆเลย น่ากินมาก อันนี้มาดูเนื้อปลาใกล้ๆว่ามันสุกจริงๆนะ แล้วก็ เนื้อมันจะฉ่ำๆ มันจะไม่แห้งเหมือนเวลาที่เราใช้เตาถ่านนะคะ เนื้อจะนุ่ม ฟู เป็นแบบนี้เลย เรามาชิมกัน อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเราที่ทำเมื่อกี้นะคะ ควรจะใส่ผักไป อันนี้เราชิมแบบยังไม่ต้องใส่อะไรก่อน อืม อร่อยค่ะ แล้วก็ไม่คาว ไม่มีกลิ่น ที่เป็นกลิ่นที่เป็นเหมือนแบบ เหมือนปลาไม่สด แบบนั้นนะคะ ไม่มีนะคะ ถ้าใช้วิธีนี้ถ้า เรารีบซื้อปลาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็รีบใส่ตะไคร้เข้าฟิตทันทีเนี่ย เราจะคงความสดของปลาเขาไว้ได้สองอาทิตย์ ประมาณนี้คือไม่ไม่ไม่ควรจะเกินกว่านี้นะคะ ถ้าเราใช้วิธีนี้มันก็จะสามารถลดต้นทุนในการที่เรามาเผาถ่านทิ้งเอาไว้ เพื่อรอออเดอร์ แต่อันนี้มันกลายเป็นลูกค้า มันเป็นเหมือนการ make make to order ก็คือการทำออเดอร์ต่อออเดอร์ เวลาลูกค้าสั่งเราถึงจะทำหนึ่งออเดอร์ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าสั่งที่ร้านเราก็จะแจ้งลูกค้าไปเลยว่า เราจะใช้เวลาในการเผาปลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ หรือในการปรุงอาหารเมนูนี้ ยี่สิบ นาทีนะ ถ้าลูกค้าโอเครอได้เราก็จะทำให้ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านที่เป็นลูกค้าประจำเขาก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่ามันต้องรอ หรือบางท่านก็จะโทรมาสั่งก่อน หรือเข้ามาสั่งไว้ก่อนว่าจะเข้ามากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็จะปรุงอาหารรอลูกค้า แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง Delivery ก็คือพวก Food Panda Line Man ที่เราส่งให้กับลูกค้าตามบ้าน แล้วก็มีเหมือนไรเดอร์มารับสินค้าที่ร้าน ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ค่ะ เรา เหมือนจะทำแล้วก็ให้เราก็จะแจ้งให้ Line Man อ่ะรอ ซึ่งปกติมันจะมีเวลาให้เราระบุอะค่ะว่ากี่นาที แต่ตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนแปลงใหม่ อันนี้ เหมือนเขาเอาเอาเวลามันออกนะคะ ก็คือแต่เราจะแจ้งไปในเมนูอาหารในนี้เลย เป็นในคำแนะนำของอาหารเลยค่ะว่า เมนูนี้เราใช้เวลาในการปรุงอาหารไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะ เพื่อที่เวลาลูกค้ารอก่อนที่เขาจะกดสั่งเขาจะเห็นก่อน แล้วถ้าเขาเห็นแล้วแปลว่าโอเคเขายอมรับได้ เพื่อให้ได้เหมือนสินค้าแล้วก็อาหารที่มันมีคุณภาพมีรสชาติที่มันดีค่ะ เราไม่อยากทำปลาเผาทิ้งไว้เยอะๆ แล้วก็เวลาเวลาลูกค้ามาสั่งก็ค่อยเอาไปส่ง แบบนั้นมันจะทำให้ได้รสชาติที่มันไม่สดใหม่ ทำให้รสชาติที่ทานก็ไม่ดีค่ะ ลูกค้าก็จะไม่กลับมาสั่งซ้ำแต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อของเราไปทานนะคะ โดยเฉพาะใน ไลน์ แมน เนี่ยลูกค้าจะสั่งเยอะมาก ลูกค้าก็จะบอกว่าปลาเผาร้านนี้ก็คือเนื้อหวานฉ่ำอร่อย เนื้อนุ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะติดติดใจแล้วก็กลับมาสั่งซื้ออีก สำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่อยากจะเอาวิธีนี้ไปลองปรับใช้ก็ลองได้นะคะ มันจะช่วยลดต้นทุนเราในเรื่องของการสต็อกอ่าถ่านอะไรเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องใช้เลย แต่ว่ามันก็จะไม่มีต้นทุนของการใช้ไฟฟ้าแทน แต่ว่ากิ๊กลองเทียบแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ว่าคุณภาพสินค้าที่ได้ออกมา แล้วเราได้ของสดใหม่ตลอดเวลา ลูกค้าสั่งมาตอนไหนเราก็ทำให้ได้เลยทันที อันเนี้ยมันเหมือนมันคุ้มค่าด้านมูลค่ามากกว่า มาชิม อร่อย มาแล้วก็มาชิม ช้อนหนูเลย เดี๋ยวเราให้ตากล้องชิมนะคะ ให้ตากล้องช่วยรีวิว ซึ่งปกติน้อง น้องกินของที่ร้านอยู่แล้ว อันนี้คือเมนูเมี่ยงปลาเผานะคะ ของร้านยามอุบลนะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ สาขาสุขสวัสดิ์จะอยู่ที่ตรงข้ามกับตลาดผู้สร้างหรือเยื้องๆกับโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงค่ะ อยู่ติดถนนสุขสวัสดิ์เลย ถ้าใครอยากจะมาทานก็คือสามารถมาได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ฟู้ดแพนด้า ได้เลย นะคะ อ่ะ แล้วก็ชิมดู หูควันร้อนๆเลยนะอีหนู เป็นไง อร่อยไหม อย่าพยักหน้าดิกล้องไม่ได้ยิน
ก้างเต็มเลย
ฮะ
ก้างเต็มเลย
เอาใหม่ไหม อร่อยไหม ไม่ได้ดูกล้าให้เมื่อกี้ อร่อยใช่ไหม พยักหน้ากล้องไม่ได้ยิน
อร่อยค่ะ
เออ โอเค จบ โอเค สำหรับใครที่อยากจะทานเมนูของร้านยำอุบลนะคะ สาขานี้เราจะขายไม่เหมือนสาขาอื่น เพราะว่าเราจะมีส้มตำเมี่ยงปลาเผาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าร้านนี้จะจะเป็นเหมือนครัวกลาง แล้วก็ขายอาหารแนวอีสาน ส้มตำขนมจีนน้ำยาอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนสาขาอื่นๆนะคะ ที่เราขายอยู่จะมี ประชาอุทิศ มี อุดมสุข พระประแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะขายเป็นเหมือนก๋วยจั๊บยวนำประยุกต์อะค่ะ จะเป็นเมนูแนวๆนั้น แต่ถ้าเป็นที่สาขานี้ก็จะมีเมนูที่แตกต่างก็คือส้มตำเมี่ยงปลาเผาอะไรแบบนี้มี แล้วก็มีเมนูอื่นๆครบเลยนะคะ แล้วก็หลักๆเราก็จะเป็นครัวกลางสำหรับที่จะจัดส่งสินค้าไปให้กับสาขาอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีโอกาสเข้ามา เยี่ยมชมก็ หรือจะมารับประทานก็สามารถเข้ามาได้นะคะ เรายินดีต้อนรับ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ในการแก้ปัญหาชีวิตประจำวันอะไร แล้วก็จะส่งผลไปสู่การค้าขายได้ยังไงนะคะ บ๊ายบาย